สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
กุ๊กไก่ค่ะ
พี่ทำงานมากี่ปีแล้วคะ
7 ปีค่ะพี่
ปี
7 ปี
อ๋อ7 ปี
ค่ะ7 ปี
ตอนนี้แผนกที่พี่ทำอยู่ทำอะไรคะ
ค่ะ QC ค่ะ
QC
เช็คยาง
ยางเส้นหนึ่งพี่ใช้เวลาเช็คกี่เส้นเองกี่นาทีอะ
เส้นหนึ่งประมาณ40 วิถึง 60 วิค่ะ
10 วิ 40 ถึง 60 วิใช่ไหมคะแล้วปกติก็คือทำยางมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวหรือว่าทำอย่างอื่นด้วย
ยางมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวค่ะ
ตอนนี้ยางรุ่นที่เช็คอยู่เป็นรุ่นอะไรคะ
ยางฮอนด้าค่ะฮอนด้าล้อหน้า
หน้าน้องหน้า DM 463
ใช่ค่ะ DM 413
เราต้องเช็คอะไรบ้างอะคะ
อันนี้จะเป็นยางฮอนด้าค่ะอันนี้จะต้องปั๊ม V code แล้วก็ตรวจเช็คข้างในภายใน ค่ะข้างในแล้วก็แกะแก้มยาง แก้มยางก็กลับมาอีกด้านแล้วก็แบบนี้เหมือนเดิมที่แก้มยางแล้วก็หัวต่อ ตรวจเช็คหัวต่อว่ามันตรงหรือเปล่า ก็ตรวจเช็คหน้ายางใช่ค่ะถ้าเกิดว่ามันไม่มีแผลอ่ะก็ปั๊มเบอร์แล้วก็เอาได้เลย